เฮ้ยเรากลับไปทีม4อีกสักรอบเปล่า
มาเด้มาเด้
ใช่หรอกอัพอุตส่าห์นั่งอัพมันต้องนานเดี๋ยวไม่ได้ใช้
จะดู
เออ
เออเดี๋ยวไม่ได้ใช้
ไปทีม4ทีม4
เข้าใจเฮียอะไรวะ
ไปกูพร้อม
ก็อ่านแล้วก็เข้าใจไง
ไม่เคยเห็นเข้าใจเฮียเลยกูใส่มั่วหมดแล้ว
พร้อมกดละ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องเข้าใจ
โอ้ยผมไม่เคยเจอ
อุ้ยด่าโคตรน่ากลัว
เอเลี่ยนปะทะ Predator
พีเดเตอร์ป่ะเออ
นี่กูเจอกับตัวอะไรอ่ะ
ผมไปตรงกลาง
เดี๋ยวด่านเหี้ย ไอ้เหี้ยอวกาศเหรอ
เฮ้ยเฮียมันตรงหลังผมเลย
ไอ้เหี้ยแบบอวกาศ
เจอแล้ว
กูสู้นะ
รอไปกล้ารอไปพวกกวงทำงาน
ไอ้เหี้ย map แบบ map ดาวอังคารเว้ยอ๋อนี่มัน
มาเด้
map ไอเอเลี่ยนแน่เลย
เกมนี้ฆาตกรมีเอเลี่ยนด้วยเหรอ
เอเลี่ยนมาทำพีเดเตอร์นะ
เออใช่มันเพิ่งมาใหม่กูเห็นล่าสุดแล้วนะ
เฮ้ยเฮียวินบอกมาเฮียช่วยกูด้วย
โอวินวอล์กอีกแล้วเหรอ
ตรงแตงอยู่แล้วฆาตกรคือตัวอะไรอ่ะ
พ่อมึงเลย
วินวอล์กวินวอล์กวินวอล์ก
เดี๋ยวเดี๋ยวไกลเนี่ย
เอาไอ้เฮีย
มึงบอกแล้วเหรอยังไม่ชอบเลยไม่ตายเพื่อนไม่ตาย
ทำไมมันเป็นงั้นอ่ะ
ชิบหายละไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้สาม
แทน
ไอ้เหี้ยจีนโอ้โหไอ้สัตว์
เฮียไอ้ มันตรงแตงมันตรงแตงช่วยกูด้วยมันตรงแตง
มันหาไม่เจอกินมันหาไม่เจอแอบไป
เฮ้ยมันหาเจอไอ้เฮีย
ไอ้กินมันเห็นแล้วกินมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ผมซ่อมอยู่ผมซ่อมอยู่ผมอยากไปซ่อมตรงบ้านใหญ่อ่ะ
แทนมันตรงแตงโอ้โหควยเฮียทำเป็นเก่ง
จริงอย่าให้พวกผมมีปืนอย่าให้พวกผมมีปืน
แทนรอช่วยแทนรอช่วย
เออเฮียกูไม่มีปืนเท่านั้นแหละไอ้สัตว์
กูรอช่วยอยู่กูรอช่วยอยู่
เฮ้ย
โอ้ย
มันมีบอลไปแล้วโอ้ยสวยเพื่อน
เจอโทเทมนี่หว่าโทเทมไฟบ้านเนี้ย
ฮิวไวฮิวไวเอาแทนไปไหนอะเอาแทนไปไหนอะ มันมาไล่กินไป
ส้วมอยู่เพื่อน
เฮ้ยเฮีย
กูบอกให้ไปเลย
ตรงเต็ง
เออมันตรงเต็งเออมันตรงเต็งมันตรงเต็ง
ซ่อม ซ่อมซ่อมกลาง
มันยืนจ้องหน้ากู
บอย
บอย
อยู่
มาฝั่งนี้กันหน่อยพี่
ฝั่งไหนอะ ฝั่งนี้ไอ้เฮียนี้ไหนวะ
ฝั่งบ้านใหญ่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 
แล้วบอยไปไหนแล้ววะ
บ้าน
กูจู้กับมันอยู่กูจู้กับมันอยู่เพื่อน
แล้ว
โอเคกูหลบอยู่ใกล้
อันนั้นใครอ่ะอยู่คนเดียวอ่ะอันนั้นใครอ่ะ
กูหลบอยู่ใกล้กูหลบอยู่ใกล้
เฮีย
ที่กำลังซ่อมอยู่
กล้าไปหาทางฮิวไอ้กีก่อนได้ป่ะกูกำลังอยู่
พี่
ผมไป ผมรู้
ใกล้บอยอยู่
ผมเห็นทุกอย่าง
บอยมันหายไปแล้วว่ามันบินบล็อกอะ
มาแล้วไปกิน
อะไร
ผมวิ่งเข้ามาอึ๊บ
โอเคสวย
ไอ้บอยมันยังวนอยู่แถวที่เดิมเลย
ซ่อมด้วยกัน พี่บอยโคตรเซียนอ่ะพี่บอยโคตรเซียนพี่เอาอีก
เออไอ้บอยเอาจัดอะ
เออ
อึ๊บ
สวยบอยเพื่อน
ไอ้บอยกูอยู่ใกล้มึงกูเห็นทุกการกระทำของมึงกูรออยู่
ตรงเต็ง
ถ้ามึงหลุดมาได้ปุ๊บเดี๋ยวกูชุบเลยกูฮิวเลย
เอา ล้มไม้หนึ่ง
ไปแล้วกูลากสุด map กูลากสุด map กูลากสุด map พวกมึงซ่อมเครื่องไปเลยกูลากสุด
สวยมากพี่
map
เลี้ยวขวาก็มีไม้อยู่เลี้ยวขวาก็มีไม้อยู่
กูซ่อมอยู่
โอเคบอยกูเห็นแล้วกูเห็นมึงวิ่งไปแล้ว อ้าวอันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ ไอ้บอยอยู่ไหนแล้ววะ
ไหนไม้ไว้ก้า ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียบอย
กูลบแล้วกูลบแล้วกูลบแล้วไม่เป็นไร มันอยู่กูมันอยู่กูมันอยู่กับกู
เสร็จเครื่องนึงเสร็จเครื่องนึง
อ้าวนี่
ไอ้เฮียบอลไอ้เฮียบอลโดนแขวนยัง
โดนแล้วที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ตรงไหนยังไม่รู้เนี่ย โอเคโอเคได้แล้ว
โอเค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 กู
เดี๋ยวผมไป
มันวินวอล์กไปแล้ว
เฮ้ยมันตรงเต็งตรงเต็งช่วยบอยกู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 ช่วยบอย
ผมลากออกแมปเลยผมลากออกแมปเลย
ไอ้ฮิวฮิวลุมฮิวลุมฮิวลุมฮิวเลยลุมฮิวเลย
โอเคโอเค ฮิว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 
ผมลากออกแมปผมลากออกแมป
ฮิว
โอเค
ดีมาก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 
ฮิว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 
สวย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 
สวย
โอเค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 
สวย กล้าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไปหาซ่อมไปหาซ่อมไปหาซ่อมไปหา
ไปต่อได้ไปต่อได้
กล้าจุกยาวอ่ะกล้าจุกยาวอ่ะช่ำจัดโอ้ยเฮียชมปุ๊บโดนเลย
มาแล้ว
โอ้ยสวยก้าสวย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 
ผมปุ๊บโดนเลย
เออ
ไอ้กินมึงซ่อมไป
ได้ทั้งวันพี่ได้
กูมาแล้ว
ต้องแยกซ่อมต้องแยกซ่อมเพื่อนต้องแยกซ่อม
ทั้งวันได้ทั้งวัน
เอาเหรอ
ได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
เออ คือ
อะไร
ช่วยกันช่วยกันแป๊บเดียวเดียว
เครื่องมันอยู่ไกลเกินเครื่องมันอยู่กันไกลเกินเดี๋ยวกูไปอีก
เอ อ
ได้ทั้งวันพี่ได้ทั้งวัน
ฝั่งหนึ่ง
เอาเรื่อยๆ
เฮ้
นะ
น้องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเก่งมากเก่งมากต้อง
เอายาวเอายาวเฮ้ย
สู้เขาสู้เขา
ในเครื่องอวกาศใหญ่ๆมีอันนึงนะเว้ย
เฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรมาตรงแตงแม่มนี่สัตว์ควาย
มันมา โอเคโอเคมึงเรียกมันไปก่อน
เล่นเฮียอะไรแม่แขวนกูไอ้สัตว์
มันเหมือนวินวอล์กไปทางมึงเลยแทน
เดี๋ยวผมไปช่วยผมช่วยให้ใครจุกอยู่หรือเปล่า
ไอแทนได้ไง
กู
ไอ้แทนจูอยู่ไอ้แทนดูไอ้แทนดู
โอเคขอนานๆพี่ขอนานๆเลย
มาช่วยเร็วมาช่วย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 
มันไม่เก่งมันไม่เก่งมันไม่เก่ง
มันไม่เก่ง
วิ่งก่อนไหม
เรากูสองดีมันไม่เก่งกูก็ไม่เก่งเหมือนกันไอ้สัตว์ มันแขวนกูตรงนี้เลย
เดี๋ยวกูช่วยแทนต่อกูช่วยแทนต่อ
โอเคไอ้ก้าฮิวกูอยู่
แม่งแขวนจะจบอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งวินวอล์กมา
ทันทัน ทัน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 
ไปซ่อมเครื่องดิไอ้ก้าเครื่องอยู่ซ้ายมือ
ไปเพื่อน
อันผมเดี๋ยวผมโอเคงั้นเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าพี่
โอเค
ไอแทน
มัน มาอีกแล้ว
รอดไหมกูซ่อมเครื่องนะกูซ่อมเครื่องอยู่
ได้อยู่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 
ว้ายมาหันมาเห็นกู
เฮ้ยแล้ววิ่งขึ้นมาหาพวกผม
หันมาเห็นกู
ชิบหายแล้วก้า
เฮ้ยเอาว่ะโคตรเนียน
ไม่มีใครรู้
พี่แดนออกมาพี่แดนเห็นพวกผมปะ
ไม่มีใครเห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอยู่ไหนวะ
นี่ได้ยินปะไอ้ที่ต้องเครื่องอยู่เฮ้ยแล้วซ้ายซ้ายซ้าย
สุดแบบกูลากสุดแบบกูลากสุดแบบเพื่อนกูลากสุดแบบ
ซ้ายมา ข้างหลัง ขวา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 หลัง
เอาเลยเร็ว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 
ตรงมาตรงมา
กูอยู่สุดแบบกูอยู่สุดแบบ
เออนี่แหละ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 หิวป่ะหิวป่ะหิวป่ะ
ช่วยกันก่อนพี่
อ๋อ
ก่อนหิวก่อนหิวไวหิวไวหิวไว
กูโดนแขวนสุดแมปเหมือนกันนะเพื่อน
โอเคเดี๋ยวผมไปพี่
เออ
บอยอยู่ไหนวะอ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นจุดที่บอยโดนแล้ว
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป เฮ้ยเครื่องนี้ต้องได้นะพี่เครื่องนี้ต้องได้นะเดี๋ยวผมไปช่วยพี่บอย
โอเคโอเคโอเค
เออเอาไป
ได้อยู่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 
เฮ้ยมันมาตรงแตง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 พ่อมึงดิ
กูได้กูได้กูได้
ผมหิวได้เลยพี่ผม
เหี้ยไอ้ควาย
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลย
หิวได้เลย
สตีนเหี้ย
กล้าข้างบนเนี่ยมีเครื่องหนึ่งพี่ซ่อมไว้ใกล้เสร็จแล้ว
ข้างบน
ไอ้
ไม่ตายไม่ตาย
อันนี้ก็จะเสร็จกล้าเอานี้ก่อน
กูโดนสามทีแล้วกูโดนสามทีแล้วเพื่อนกูตาย
แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเจอเลย
โอเค
ตาย
กล้าเอาให้เสร็จนะเดี๋ยวพี่ไปรอไปซ่อมข้างบนรอ
โอเค
เนี่ยไอ้แทนซ่อมอยู่แทนมีเครื่องหนึ่งซ้ายมือเอาต้องเอาเครื่องนั้นให้เสร็จ
ไม่กูแกะโทเทมอยู่ อ๋อโอเคโอเคแล้ว
นี่ไอ้แทน ออกมาแทน
เมื่อไหร่ เขามาอยู่แต่เมื่อไหร่
ไอ้เหี้ย
เครื่องอยู่ตรงไหนอะเครื่องอยู่ตรงไหนอะ
มันตีว่าวมันตีว่าวมันตีว่าว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยแทนสวยเพื่อน
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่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 ไอ้ก้า ไอ้ก้าไอ้ก้า
เอ้าเฮียละ โอ้เชิต
ไอ้เหี้ยมันตกแตงมันตกแตงไอ้เหี้ย
เครื่องอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
จูไปจูไปจูไปกูซ่อมเสร็จแล้ว
มาผมลาก หนี
เออรอดอยู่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 
ไอ้แทนไปหาประตูเลยแทนไปหาประตูเลย
ประตูอยู่ตรงกูอยู่กูเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
วิ่ง
10 วิ10 วิ 10 วิ 10วิ 10 วิ
เหี้ยมันเอาไอ้ก้าแล้ว
ไปแทนเปิดประตูแทน
กำลังเพื่อนกำลัง
เดี๋ยวกูช่วยกล้าเองกูช่วยกล้าเอง
ไอ้ก้ายังรอดอยู่
ไอ้เหี้ยมันเห็นกู
50 เปอร์50 เปอร์เดี๋ยวกูกลับไปช่วย
เฮ้ยมันตกแตงไอ้บอยเหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แป๊บนึงไอ้บอยรอดบอยบอยจุกไป
เทสไปกล้า
เปิดแล้วไอ้กา
ไม
ไป่เลยไปเลย
ไป
พี่ตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วออกไปเลย
ประตูอยู่ตรงไหนฝั่งไหน
ฝั่งกู
บอย
ฝั่งไหนอ่ะ
มันอยู่ใกล้ยานเมื่อกี้จุกอะไรยานเมื่อกี้เราจุกก็ออกทางฝั่งขวา
อ๋อโอเคโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
กูอยู่
บอกว่า
เออ
รอวันพี่บอยแบบ
โอเค
เฮีย
เสียสละ
เยี่ย
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
ของจริงไอ้สัตว์ ตกเต็งตกเต็งไอ้
มาดิ
เฮีย
เหี้ย
แม่งตกเต็งใส่เราไอ้สัตว์ด่าแต่ฆาตกรร้องไห้แล้วไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยตกเต็งตกเต็งฟังกูลุกเอาลุกเอาไอ้เหี้ย
ตกเต็งตกเต็งไอ้เหี้ยกี่โดนตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ เฮ้ยมันฮือๆอยู่มันฮือๆอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเดินปะ
ลาระบายลาระบาย
เออเออเออ
ที่เราเจอด่านและกูน่ะ
ไอ้ที่มันปลาขวานได้นะอันเนี้ย
อ๋อโอเคไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
เมื่อกี้
ตัวนี้
เฮ้ยกูค้าง
บอกกระจอกเลยสัตว์
กระจอกอะ
ไอ้เหี้ยกูค้างไอ้เหี้ยกูค้าง
ไอ้กินกูเห็นมึง
เอามันเป็นฟาไนก้ามันเป็นฟาไนก้า
มันวิ่งไปทางอื่น ใช่ไอ้ก้า AFK
ไอ้ก้า AFK เดี๋ยวกูไปหาใครได้บ้างเนี่ยดูกูหน่อย
กูเห็นมึงอยู่กูเห็นมึงอยู่กินกูเห็นมึงอยู่ข้างหลังมึงกูอยู่ข้างหลังมึงอยู่ข้างหลังมึง
อ๋อโอเคโอเคแล้วกูวิ่งหนีไปก่อนนะกูวิ่งหนีไปก่อนนะโอเคโอเค
กู กำลังวิ่งไปหามึง กูกำลังวิ่งไปหามึงส่วนมึงก็กำลัง
ต้องช่วยกล้าก่อน
กูเห็นมึงกูเห็นมึง
ต้องช่วยกล้าก่อนครึ่งหลอดอะไม่งั้นมันไอ้นี่ไม่งั้นมันโดนแขวนแล้วก็
อันนึงไอ้ก้ายังไม่มาไอ้ก้ายังไม่มาไอ้ก้าไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
เออเออ
ไม่คือถ้ามันไม่มาแล้วแบบพอหลังครึ่งหลอดแล้วเราไม่กด
โยนเกม
spacebar จะโดนแทงตายเลยเว้ย
โอเคโอเค
เอาเหรอโอเคโอเค
ใช่ อย่าให้มันถึงครึ่งหลอดอะ
ได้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 
พี่แป๊บนึง
เฮ้ยมันมาแทนไปนะ
กูกำลังจะได้หนึ่งเครื่อง
ผมมา
แทนมันเจอปะ
มันอยู่กูมันอยู่กูมันอยู่กูมันกำลังวิ่งมันกำลังวิ่ง
เออโอเคโอเคโอเค
มันวิ่งในแถวกูอยู่
กูเสร็จแล้วเครื่องนึง
ฟรีมึงฟรีอะไรมึงฟรีอะไรมันอยู่กูยาวอยู่กูยาวอยู่กูยาวยังไม่ไปยังไม่ไปยังอยู่กูแบบยาวๆ
ได้เลยพี่
เออเห็นนะ
เลยมันไปหายบอยมันไปหายบอยมันไปหายบอย
พี่มันมีตัวเงินตัวทองเงินตัวทองเข้าบ้านผมแป๊บนึง
ฮะ
ใช่เหรอ
เจอกูละ
ฮะ
ตัวเฮียเข้าบ้านมึงเหรอจริงไหมเนี่ย
เหี้ย
อันนี้ต้อม
เออเราจะมาซ่อนคนเดียวเหรอ
ไป
ไอ้เหี้ยนี่ซ่อนคนเดียวด้วยไอ้สัตว์หินนี้
มันกำลังวิ่งไต่ขาผมอยู่แป๊บนึง
หลงไปแล้วหลงกูไปแล้วหลงกูไปแล้ว
กลัวอะไรอ่ะ
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลงกูไปแล้ว
เฮ้ยแทนมันมาแทนเห็นปะ
เฮ้ยมันมาหาผมแล้ว
โอเคกล้ารับตีนอยู่กล้ารับตีนอยู่
มีภาพนี่ไงอยู่หลังมึงเลยอยู่หลังมึงเลยเห็นไหม
อ๋อโอเคไอ้ก้าวอยู่ไอ้ก้าวอยู่ไอ้ก้าวอยู่ปั่นเลยปั่นเลย
ใช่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 
เดี๋ยวกูจัดให้เครื่องนึง
เอาไปก่อนหนึ่ง
สวย
กล้ามาหาพี่ได้นะพี่อยู่หลังกล้าให้พี่รับแทนเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาข้างในกลับดิ
มันไม่ช่ำมันไม่ช่ำตรงนี้มันไม่ช่ำกล้ามันไม่ช่ำพี่ผ่านมาแล้ว
มันช่ำมันช่ำมันช่ำ
พี่ล่อมาแล้วพี่ล่อมาแล้ว
เฮ้ยมันปล่อยผมว่ะมันปล่อยผม
เออมาปล่อยมาหาพี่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 
มันปล่อยผมแล้ว
เยี่ยมอยู่ใกล้กูกูหนีก่อน
เอามาปล่อยกูมันปล่อยกูต่อมันปล่อยกูต่อ
มันมาหากูดิสัตว์กูทำเพิ่งทำเครื่องพังเมื่อกี้
เออไปจริงไปจริงไปจริง
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีใครมาหากูนะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มาไม่มากูดูอยู่กูจะปั่น
แมวไม่มองแมวไม่มองแมวไม่มองมาแล้วไอ้สัตว์
โอเค
กูปั่นอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เครื่องกูใกล้ครึ่งหลอดละ
ไฟฉายนี่คือต้องส่องให้โดนหน้ามันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ต้องแบบ เน้นเลยอ่ะ
เชี่ย
อันนี้ซ่อนเป็นคนเดียวเครื่องนี้
โหอยู่ไกลอยู่นะไกลอยู่นะ
ชิวเพื่อนชิว
ไหวพี่ไหว
ใกล้เสร็จละ
30 เปอร์ การซ่อมเครื่องนี่แม่งนานนาน
นานจริงไอ้เหี้ย
ถัดไปทางขวามีอีกเครื่องหนึ่งนะก้าเห็นป่ะไม่รู้ว่านั้นปั่นเสร็จยัง
อยู่กูยาวๆเลยอยู่กูยาวๆเลย
ผมมาช่วย
ชิวชิ
จะ
สวยพี่
วเพื่อนชิวอย่างนี้ได้แล้ว
เสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ไม่เก่ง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 
ไม่ได้ตึงไอ้เหี้ยไม่ได้ตึงทำกึ่งไอ้สัตว์
เสร็จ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 เครื่องกูเรียบร้อย
สวยสวยสวย
เอาตรงนี้ได้เครื่องนึงเหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียว ไอ้ก้ามอยู่ใกล้เราอยู่ใกล้เรา
เฮ้ยโทษพี่โทษโทษ
ไอ้ก้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเกมมันไม่ตื่นเต้นพี่เดี๋ยวเกมมันไม่ตื่นเต้น
อ๋อเดี๋ยวมันไล่บอยอยู่ไม่สนใจเราไล่บอยอยู่ไล่บอยอยู่ บอยจูให้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยมองผิด
เอ้ยไม่เป็นไรบอยกูอยู่ใกล้มึง
โอเค
เย้
กูอยู่กับมึงเลยบอย
ย
ระหว่างที่มันอุ้มบอยอยู่กูวิ่งไปสองหน้ามันได้ปะ
แม่งวนอ้อมกลับมาตอนแรกนึกว่าแม่งวนซ้ายสัตว์
วิ่งไปสองหน้ามันได้ปะอุ้มบอยอยู่อะ
แม่งวนขวา
กูอยู่กับมึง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 
ได้แต่ว่ามันนานหน่อยนะ
ไม่ทัน
รอบหนึ่ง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 ชิลชิลชิ
กูอยู่กับมึงเลยบอยกูอยู่กับมึงเลย
โอเค
ลชิลชิล
เออกูมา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 
โอเคชิว
ชิลชิลชิล
ดึงกูมาดึง
อยู่ใกล้เดี๋ยวก็กินมันอยู่ใกล้กินมันรอมึงอย่าเพิ่งเข้ามึงอย่าเพิ่งเข้า
มันเฝ้ามันเฝ้า เอ อกูเห็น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 
มันรอเกียร์มึงอยู่
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าเหี้ยแต่วะไอ้เหี้ยเนี่ย
ฟรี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 ก้า
ซ่อมเครื่องได้พี่ซ่อมเครื่องได้
ไอ้สักกูไม่สนเลยเหี้ยไหม
สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน
พี่ใจเย็น
กูมาให้กูมาให้ไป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 
สวยเพื่อน
ผมซ่อมเครื่องตรงข้างบนนะข้างบนชั้นสองอ่ะ
โอเคมันเห็นกูมันเห็นกูมันมาไล่กูมาไล่กูมาไล่กู
โอเค
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เดี๋ยวกูฮิวมึงต่อกินกูฮิวมึงต่อ มึงโดนแขวนยังไงกินยังฮะ
เครื่องท้ายเครื่องท้าย ยังไม่โดนยังไม่โดน
มันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอ
มาละ
มันยังไม่ได้ตามผมมาว่ะเอ้ยแต่มันไปหาพวกพี่นะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วมันไม่เห็นกูไหม
40 เปอร์แล้ว40 เปอร์ผม
กูโดนแล้วหนึ่ง
เอ้าไอ้เหี้ย
กูอยู่หน้าประตูกูอยู่หน้าประตูเลย พร้อมสับ
ไอ้กินไอ้เหี้ยมึงเอาไม้ลงแล้ว
เออมาเนี่ยกูรอให้กูรอให้กูรอให้
ไปแล้วกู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 ไปแล้ว
เออไปเลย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 
ไปใกล้ยังใกล้ยัง
ยังพี่ อยู่โซนนี้เลยช่วยกันก่อนพี่ช่วยกันก่อน
รอสับแล้วรอสับแล้ว
มันกูมันมึนมันมึนมันมึนนี่กูไปได้สัตว์
เอาได้เอาได้
มันไล่กินอยู่มันไล่กินอยู่มันไล่กินอยู่เราได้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 90
80 80
90
เดี๋ยวมันจะมีประตูหนึ่งที่อยู่ในแถวตรงที่เราซ่อม
ผมฮิวให้
100
ตรงที่ไอ้บอยโดนแขวนอะ ตรงที่บอยโดนแขวนแถวน่ะมีอยู่ประตูหนึ่งกูสับแล้ว
มันไล่กูอยู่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 
มึงเปิดตรงที่กูโดนแขวนหรือว่าตรงอีกที่หนึ่ง
เอาว่ะพี่กิน
ตรงที่มึงโดนแขวนล่าสุดอะมันจะมีบ้านหลังใหญ่ใช่ป่ะหลังบ้านมีประตูออก
โอ้ย
ไม่ใช่หมายถึงมึงเปิดตรงนั้นหรือเปิดอีกที่หนึ่ง
กูเปิดตรงนั้น
โอเคโอเคโอเคงั้นกูไปเปิดอันไกลแล้วกันเปิดอัน
เดี๋ยวผมไปเปิด
โอเคกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
ไกลอ้าวไอ้เหี้ยไอ้แทนเปิดอันไกล
กูรอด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 
เฮ้ยมันไม่ตามแล้วมันไม่ตามแล้วมันท้อแท้นะพี่กิน
มันท้อถอยแล้วมันท้อแท้แล้ว
มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะกูต้องไปทางไหนวะเนี่ยเฮียกูต้องไปทางไหนวะ
เฮ้ยชิบหายแล้วมันมาตามผมว่ะ
มึงเห็นบ้านหลังใหญ่ๆป่ะที่มันมีแบบมีขึ้นชั้นสองได้อะตรงที่มึง
ไปประตูได้นะ
เออเห็นแล้วไงต่อ
ช่วยบอยเมื่อกี้เนี่ยกิน
พี่กิน
โดนไปอีกหนึ่งทีกูโดนไปอีกหนึ่งท
มันเห็นพี่นะ
ตรงีที่มึงช่วยนี่อากินนี่ใครวะ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาตาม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 
ไปตรงไปเพื่อนตรงไปเลี้ยวขวาเจอประตูเลย
เปิดได้2ประตูแล้วเปิดได้2ประตูแล้ว
โอเคนั้นเลี้ยวกลับ
อ้าวเฮียกู
มาเลยมาเลย
พี่กลับประตูซ้าย
ไปประตู
มาเลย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 
พี่เลี้ยวกลับประตูซ้าย
มามันตามใครอยู่เดี๋ยวผมมาแทงให้หนึ่งที
ตามกูตามกูกูโดดลงกูโดดลงโอ้
โอเค
ยมันเอา
เฮ้ย
มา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 
กูเอากูเอากูเอากู
พี่แดนรอดปะเนี่ย
มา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 
ไอ้ลุมฮิวลุมฮิวเอาแต้ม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 ไอ้ก้าไปไหนอะ
น่าจะไม่น่าจะไม่แต่กูพยายามอยู่
ไปช่วยพี่แดน
มันหากูไม่เจอมันหากูไม่เจอมันโง่อยู่มันโง่อยู่
<laughs> พี่แดนหลังมานี่ตามมาดิพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เรียบร้อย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 
ตรงไปตรงไปพี่ตรงไปตรงไปนู่นตรงไปนู่นตรงไปก่อน
เอามีทางออกอีกทางเหรอ
ไอ้เหี้ย
ถึงแล้ว
ลุมฮิวลุมฮิวลุมฮิว
อ๋อไม่ได้ตึงซ้ำกึ่งอะไรหรอกไอ้เหี้ย
เออไม่ตึงทำกึ่งหรอก
เออมีใครให้หิวป่ะมีใครให้หิวป่ะหิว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 
กู
โอเค ออกแบบชิดเท่ๆ
ย่อ
เหี้ย
ออกแบบ
ย่อ
เป็นเจ
เท่ๆ
ย่อย่อย่
ไดเป็นเจได lightsaber
อย่อย่อย่อรอมันมารอมันมารอมันมา
มันมีแบบตีทีเดียวที่ล้ม4คนมีเหรอวะแบบกวาดอ่ะ
ไม่รู้รอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยแต่ว่าหลอดข้างบนจะหมดหลอดข้างบนจะหมดแล้วทันเหรอหลอดจะหมดแล้ว
รอนมารอนมารอนมา รอนมาพี่รอนมา
ถ้าเราหมดเป็นไงอ่ะ
หลอดหมดก็แพ้ไงเฮีย
มันก็ไม่เป็นไรไงพี่มันไม่ได้เป็นไรเลย
ใช่เหรออ่ะงั้นรอ
บล็อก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 ก่อนเลยบล็อกบล็อกบล็อก
บล็อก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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ออกทำควยแล้ววะ
ไม่ได้ เออไม่เป็นไรไม่ออกไป ไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะไอ้ก้าอะไรนะตัวเฮี้ยเข้าบ้านเหรอ
ไม่
ใช่พี่มันมีตัวเงินตัวทองเงินตัวทองเข้าบ้านผมแป๊บนึง
ฮะ
ใช่เหรอ มันคืออันนี้เข้าจริงเหรอ
เข้าจริงพี่ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยู่เนี่ย
มันเข้าไปได้ไงมันไม่เปิดตัว
เออ
มันมาจากบ้านอื่นพี่เขาบอกว่าก็ตามจับแล้วมันก็โดดมาบ้านผม
ฮะ ไอ้เหี้ย
ตัวเหี้ยกระโดดได้
อ๋อเข้าบ้านไปถึงเข้าบริเวณบ้านไม่ได้เข้าไปข้างในใช่ไหม
บริเวณ ไม่ได้เข้าไปข้างในพี่
เจอคนข้างบ้านมาตะโกนหน้าบ้านนี่งงเลยนะน้องเหี้ยเหี้ย
เหี้ย
งงเลยเดินไปเฮ้ยมึงหาเรื่องกูเหรอไอ้สัตว์
เออเป็นควยเลยอะฮะไอ้ปัดอ๋อไม่ใช่น้องเฮี้ยเข้าบ้านแล้ว
ข้างบ้านงงอีกเนี่ย
อยู่ดีก็โดนด่า
อุ้ย
เฮ้ยแล้วกู
อุ้ย
และคูณซิตี้ไอ้แทนซ้ายมือแทนซ้ายมือเพื่อน
เหี้ย
ด่าบอก what the fuck ถ้าเป็นเนิร์ดนี่คือ
เฮ้ยถ้าเป็นเนื้อด่านนี้ไม่ตึง
ด่านนี้คือเก่งเลยเหรอด่านนี้มันเก่งเลยใช่ป่ะ
เฮ้ยแล้วมันเดินอยู่ข้างหลังอ๋อไม่ใช่ได้แทนด้วย
ใช่อ่ะ <laughs> หาเราอยู่
มันยังไม่มองเรานะ
ให้กูดูให้
เดี๋ยวกูโชว์ความเก่าด้วยการไขห้องตรงกลางเลยเอาอันที่ยากที่สุดเลย
มันไม่ได้ยินเราปั่นไฟได้
เสร็จไวแล้ว
เหี้ยพูดจนมีคนถามแล้วว่าตึงซัมกึ่งหรือว่าอะไร
ไงวะเมื่อกี้
เออ
ก็คือไม่เก่งไม่ได้ตึงไงถ้า
ตรงกลางนั้นมันคือตัวที่มันวาร์ปได้ไอ้เฟดอะ
ตอนนี้ฆาตกรมาอยู่ชั้นสอง
มันตัวที่มันวาร์ปได้แต่ทะลุไม้ไอ้บอยทะลุไม้อะ
ตัวอะไรวะ
อ๋อไอตัวผู้หญิงไงตัวผูู้หญิงไงตัวผู้หญิงไงบอย
ไอ้เหี้ยมันรู้ก
ตัว Nurse เหรอ
มันไม่ใช่เนิร์ดมันคือตัวที่มันทะลุไม้ได้อะ
ไม่อีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะไอ
ที่มีหน้าสองหน้า
น้อง
ไอตัว
ที่มีเหมือนกะหรี่ราคา
ลินเหรอน้องลินเหรอ
มีนมอ่ะ
ถูกไอ้บอย
น้องลินเหรอ
น้องลินเหรอ
เออน้องลินอะ
เออใช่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 
พี่ถึงแทนกล้า
อุ้ยแล้วมีคนอยู่ตรงนั้น
มันเฝ้าอยู่หรือเปล่า
ชิบหายแล้ว
ตรงโถงนั่นนะ
ไล่กูมา
ไอ้เหี้ย
มันตามกู
ไหนใครบอกหลังใครเรียกหลังอ๋อโอเคโอเค
มันตามกูกูขึ้นชั้นสอง
ไม่ไอ้ที่กูหาตู้ซ่อมไม่เจอเลยเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยว กลางโถงมีสองนะพี่กลางโถงมีสอง
กลางถมไปสองใช่เมื่อกี้ชั้นบนกูกำลังซ่อมอยู่กูโดนเอาไปที่อื่นกินเอาไปที่อื่น
ตอนนี้ตามกูอยู่ ตอนนี้ตามกูอยู่
เฮ้ยพี่แดนพี่แดน
กูจะพยายาม
ไอ้มันง้างมันง้างไอ้ก้ามันง้างมันง้างมันง้าง
มาเล็งเราอยู่เฮ้ยเดี๋ยว หิวไม่เต็ม
ตอนนี้ตามกู
มึงอยู่ไหน
ตอนนี้ตามกู
ที่เดิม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 เครื่องเดิม
ตอนนี้ตามกู
กลับไปกลับไป
เครื่องเดิม
ตอนนี้ตามกูตาม
กลับไปกลับไป
เฮียคนดูเครื่องอยู่ไหนวะไอ้สัตว์กูร้อน
อยู่นั่นไอ้แม่ย้อย ควายเอ้ย
ไม้ด่ามันกดไม้ด่ามัน
จัดเลยตอนนี้กูร้อนจัดเลยกูหาเครื่องซ่อมไม่เจอเจอแล้วไอ้สัตว์
ตอนนี้ตามกู
FC ในชีวิตจริง
จุบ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 
ตอนนี้ตามกูตามหา
เด
นานแล้วพี่นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
มันอยากเอามึงไปอยู่ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้กีลมใกล้กูกีลมใกล้กูเดี๋ยวกูช่วยกีลม
อันนี้คือโอเคเลย
โอเค
ใกล้กู
อันนี้คือโอเคเลย
โอเคโอเคโอเค
อีเหี้ย
มันอยากเอามึงไปอยู่ด้วย
อันนี้คือโอเคมาก
ตามอยู่นั่นน่ะ
ไอ้กิน มันชอบมึงมันชอบมึงอ่านบอลเราต่อยอะไรก้าข้างหลังกูเนี่ย
มองเหี้ยไอ้สัตว์ แม่งยืนมองกูแล้วบิดคอใส่กูตบหันเลยเหี้ย
ไปเพื่อน
ไป
ขึ้นไปพี่ชั้นสองชั้น
ไอ้ที่
ไปเพื่อนกลับมา
สอง
เล่นเกมที่ยิงผีไม่ได้จะหัวร้อนหน่อย
เอ้าไอ้เหี้ย
เวลากูดึงเวลากูช่วยอ่ะกูจะเห็นตัวมันเว้ย
ไอ้เหี้ยตามกูอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยมันไปตรงโถงพี่แดนเห็นปะ
อ๋อโอเค
ไอ้กินตามกูมามีเครื่องนึงไอ้กินตามกูมามีเครื่องนึงกิน
แม่งอยู่ข้างล่างแม่งเลยแบบแม่งว้าขึ้นมาข้างหลังกูจะตกใจ
มันไม่รู้เพื่อนพี่
ตามกูมาเพื่อนมีเครื่องนึงเพื่อน
มันไม่รู้มันโง่มันโง่มันโง่อยู่มันโง่อยู่มัน
ต
โอเคโอเค
โง่อยู่
รงโถงกลางได้สองนี่คือจบเลย
กูตามกูตามมึงกูตามมึงกูตามมึง
นี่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 
เออตรงนี้ยากสุดแล้วไอ้สัตว์
มาหาเราไม่เจอเลย
เฮียมันโง่อะ
<laughs>
ไปได้แล้วไปเลยกล้าเลย
เสร็จแล้ว
เฮ้ย
รู้นี่แหละรู้นี่แหละ
ใครวิ่งผ่านวะ
ใครวิ่งผ่านที่อะไรเฮ้ยบอย
มึงลองเฮ้ยกล้ามากล้ามากล้ามา
ไอ้เหี้ย
พี่แดนมันวิ่งตามพี่พี่แดน
กูไม่เจอ
เหลือเครื่องเดียวแล้วน้องๆ
โอเคกูเสร็จของกูเสร็จเอาไว้บอยเราอะ
ผมซ่อมอยู่ 20%
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ชั้นสองมันอยู่ชั้นสอง
ไอ้บอยไอ้กล่องที่นี่ทำอะไรได้วะที่กูถืออะไอ้กล่องกูทำอะไรได้ที่กูถืออยู่เนี่ย
กล่องมึงเวลาเจอเครื่องซ่อมคลิกขวามันจะซ่อมเร็วขึ้นนี่กิน
อ้า เจ็ดพี
เอาไอ้ควายเอ้ยเหี้ย่ไม่รู้เรื่อง
ชั้นสองกินต้องไปชั้นสองกินชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เฮ้ยใครอยู่ฝั่งตรงข้ามกูวะไอ้บอยเหรอบอยช่วยยิ้มหน่อยบอย
แถวเนี้ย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 ไปดูนะ
อะไรวะ
กูกำลังไปหามึง
เฮ้ยไอ้ก้าโดนว่ะเดี๋ยวกูไปช่วยก้ากูไปช่วยก้ากูยังไม่เคยโดนตีเลยเออมึงข้ามไอ้กินอยู่ไอ้กินอยู่เดี๋ยวกูช่วยก้า
บอยกูมาหามึงเพื่อนกูมาหามึง โอเค
น่ะเดินไปเอ้ยเอาเหี้ยมึงเจ็บอยู่นี่ว่ะหยุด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 
ไอ้กินอยู่ไหนกิน ใช่เจ็บอยู่
กูอยู่ไหนวะเฮ้ย
โอเคโอเคไม่
ไอ้แทน
เฮ้ยมันวิ่งไปหา
ไกลไม่ไกลกล้าไม่ไกล
เฮ้ยไปแทนไปมันวิ่งมาแทนไปก่อนหนีไปก่อน
เอาไอ้เหี้ยโอ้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 
เฮ้ยมันอยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม
ไอ้แทนไอ้แทนกูช่วยมึงแทนนี้แทนนี้แทนนี้
ไหนอะไหนอะอันนี้
กลับมากลับมา เออกลับมากลับมา
อ๋อฮิวกูฮิวกูโอ้แย่โอ้แย่
กูฮิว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 
มันไม่เห็นแต่กูโดนเมื่อกี้เครื่องไหนใกล้เสร็จวะกูจะวิ่งไป
เครื่องเมื่อกี้มึง
มาแล้วพี่
กูมีไอ้เหี้ยขี้ขวาเลยว่ะเมื่อกี้มึงซ่อมเครื่องไหนอยู่เมื่อกี้
นี่เลยพี่
กล้ามันมองมากล้าหนีไปมันมองมา
แล้วเครื่องเชี่ยมันมา
ขอให้ไปเลย
แล้วเจอกันพี่
ห้องนี้เหรอ อ๋อนี่ซ่อมไปแล้ว
เฮ้ยตรงไหนมีเครื่องบ้างวะเหี้ย
อันที่กูซ่อม
เยี่ยมัน
กล้ามันตามมึงกล้ามันตาม
ล่าสุดอยู่ไหนวะ
มันยังตามผมมันยังตามผมอยู่
มึง
เออมึงซ่อมเลยมึงซ่อมเลยมึงซ่อมเลย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย มึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ก็ต้องไปตรงไอ้กีนอ่ะ
ชั้นหนึ่ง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 
ชั้นหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวกูไปหาฮิวก่อนชั้นล่างเลยใช่ป่ะที่มึงอยู่กันอะ
มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ววู้ฮู
เออ
อยู่ตรง้ไหนวะของชั้นล่างอะ
มันไล่กล้าอยู่มันไล่กล้าอยู่หน้ากูเลยเนี่ยเหี้ยระยะประชิดเผาขนเลย
ได้อยู่เพื่อนมึงได้อยู่
กู
ได้อยู่แปลว่า
กินฮิวหน่อยกิน
แปลว่าได้
ไม่ได้แล้ว
เออซ่อมเครื่องก่อนซ่อมเครื่องก่อนเดี๋ยวค่อยฮิว
เฮ้ยบอยฮิวก่อนดีกว่าปะ
เอาเดี๋ยว
อุ้ยไอ้บอยทำอะไรอ่ะ
มึงไอ้ควาย
อ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปฉีกแผลเขาว่าเขาอีก
พี่ช่วยด้วย
ใจเย็นกล้าเย็นมันแค่ครั้งที่สอง
สวยสวยสวยจบงานจบงาน
เร็วเครื่องจบงานเร็วจบงานเร็วได้อยู่กล้าใจเย็นใจเย็น
พี่
เฮ้ยกูอันนี้กูอันนี้กูอันนี้กู
พี่
ไอ้กล้าใจเย็นอย่าเพิ่งกินร้อนน้องชายใจเย็น
พี่
อีกนิดเดียวกล้ามึงเห็นเครื่องว่าเครื่องจะเสร็จแล้ว
ไม่ได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเร็วๆเดียวกล้า
10 เปอร์ 10เปอร์10 เปอร์10เปอร์10
เดียว
ไม่ยังตามผมอยู่เลย
เปอร์ 5เปอร์5 เปอร์5เปอร์ 5เปอร์5เปอร์ไป
ไอ้กล้ายื้อไว้
แล้วเสร็จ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 แล้วไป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 
โอเคอันนอกตึกนะอันนอกตึกอันนอกตึก
แม่งยัง
ประตู
เออ
ตามผมอยู่เลยแม่ง
นอกตึกประตูนอกตึก
กูเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กูเปิด
เอ้ย
มึงเปิด
กู
ประตูให้
นั้นไปเดี๋ยวกูไปเปิดอันนึงเดี๋ยวกูไปเปิดฝั่งนึงกูไปเปิดฝั่งนึง
เปิดแล้วกูเปิดแล้วประตูนอกตึก
กล้ารอดอยู่เปล่า
โอ้ยรอดแล้ว
เฮ้ยแม่งฟันกูไอ้เหี้ยแม่งฟันกูกูไปเลยไอ้สัตว์แม่งพุ่งมาฟันกูไอ้เหี้ย
ประตูกูเปิดแล้วนะประตูกูเปิดแล้วนะ
แม่งพุ่งมาฟันกูยังกูตกใจไอ้สัตว์ ออกเลยเหี้ยออกเลยเลยออกเลย
ไปละจื้อ
ไอ้แก้วไหมเนี่ย
รอดพี่รอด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 
ไอ้กลางง้างแผลตัวเองอยู่
ประตูและคูณประตูและคูณประตูข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยมันตีทีเดียวล้มนะเว้ยคนดูบอกมันตีทีเดียวล้ม
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ก้าวพี่รออยู่
เอ้า เหี้ยแล้วไง ประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ
เดินมาเอาให้โถกลาง
โถงกลางโถงกลางไอ้
โถกลาง
โถงกลางประตูหน้าเลยเนี่ย
ได้ได้ไปไปไป
เออ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ก้าไอ้ก้าเฮ้ย
อ้าวไม่ล้มนี่หว่า
ออกดิมึงออกดิมึงออกดิ
เอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ไอ้ก้ารอดอยู่แล้วมึงออกเลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ว้า
ชม ไปโชว์โบโชว์มงโชว์มือ
โชว์มือโชว์มือไอ้ก้ามันง้างก้ามันง้างมันง้าง
หลอกนี่หว่าดูดิ
ไปแล้วไปแล้วทำอะไรไม่ได้สัตว์แต่แค่มองไอ้เหี้ย
ด่านเอ้ยด่านนี้ทันด่านนี้กูทัน
อุ้ยด่านนี้หนุกพี่ด่านนี้
เฮ้ยด่
ด่าอะไรอ่ะด่าอะ
เอ้ย
านของไมเคิ
ไรอ่ะ
ทันหรือเปล่า
ลปะด่านไมเคิลเยอะปะด่าน
มันด่านของไมเคิลเลย
กูตอนนั้นทำไมไอ้
ไมเคิลด่านไมเคิล
นี่แหละ
กีรู้เรื่องแต่กูไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไอ้นี่กูได้ดูไอ้นี่โฆษณาโปรโมทกูชอบไมเคิลเนี่ย
อ๋อไอ้เหี้ยกูเล่นตั้งหลายเกมที่นั่นเล่นอยู่เกมเดียวคนสมองเซลล์เดียวเสือกรู้เยอะกูอีก
ส่วนใหญ่เครื่องมันจะอยู่ตาม map แล้วก็ในบ้านไอแทน
ไอ้แทนไอ้เหี้ยมึงบีกูเกินแล้วเว้ย
เออ
เครื่องมีในบ้านด้วยนะในบ้านอ่ะ
เหี้ยคนถือมีดอะในบ้านอะกูจำได้
อุ้ยตกใจ พี่บอย
ตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงตึง
นิ่งมาก
อุ้ยเหี้ย
ผมว่า
ว้าลีกาโต
เอา โคตรมันเลย
เราไม่ต้องสนไว้แทนเราไม่ต้องสนเอ้ยเห็นไหมไม่ได้
เอากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ไอ้ตัว
เฮ้ยแล้วมัน
ไอ้เหี้ยตง
หายตัวอีกแล้วว่า
ปงเป้งปงเป้ง
ตรง
กูไม่ชอบตัวนี้เลยอ่ะ
เออ
เอ้ยมัน
มาเล่นอะไรนักหนาไอ้
ไล่เพื่อนมันไล่เพื่อน
ปงเป้งปงเป้งเนี่ย
ปงเป้งปงเป้งเนี่ยผมโจกโยผมโจกโย
ว่าไอ้เกียนกลัวมึงอ่ะเดี๋ยวไปปิดเครื่องในบ้านก่อนเลยดีกว่าให้มันจะจบไปเครื่องมันยากสุดแล้วในบ้านอ่ะ
พี่ซ่อมเครื่องเดิมนะก้าพี่ซ่อมเครื่องเดิมนะ
โจกโยพี่
ไอ้ก้าเดี๋ยวกูไปจบเครื่องในบ้านกับไอ้กีนให้ หนีให้รอด
ได้พี่ ผมโจกโย
กูจบแล้วเครื่องนี้กูจบแล้ว
ผมโจกโย
เร็ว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 
ไป
เฮ้ยกูอยู่
แล้วว้าว
วิ่งเลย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 
ไอ้ที่มึงจบอะกูอยู่บ้านขวาบนเฮ้ย
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
กูอยู่บ้านขวาบน
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันเห็นพวกพี่ขึ้นไปชั้นสอง
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เฮ้ยไอ้
ปกติเป็น
มันเห็นพวก
เหี้ยไอ้
ดีขอบคุณมาก
พี่ขึ้นไปชั้น
เหี้ยแทนมัน
ครับขอบคุณ
สอง
ตามกูมาไอ้แทน
มากครับ
มันตามไปแล
มันตามกูมา
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า
้ว
โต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 พ่อไง
ผมขอให้ทุกคนแบบช่วย คนแบบช่วย
โตพ่อไงสัส
ไอ้เหี้ย
นี่บอย
เหี้ย
มันตกโต๊ะทำไมบอยล้มวะ
โอ้โห
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า
ไอ้บอยกูช่วยอยู่บอย
ผมขอให้คุณผู้ชมแบบพิมพ์หนึ่งพิมพ์อะไรก็แค่แบบแวะๆมาพิมพ์กันหน่อยนะครับแบบให้รู้หน่อยว่า
ไอ้เหี้ยมันตรงโต๊ะอ่ะ
ตรงโต๊ะแต่บอยล้มไปเฮีย
คนนะ
ไอ้เหี้ย
ใครช่วยได้หรือเปล่ามีใครช่วยได้หรือเปล่า
รออยู่รออยู่
มันไปถึงไหนแล้ววะ
ใช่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  อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูกูตามตัวมันอยู่
เอ้า
หลุดไอ้สัตว์หลุด
ตามตัวมัน
เจอ
มาดิวิ่งแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลงบ้าน
โอเคบอยกูต่อเครื่องมึงไงบอยกูต่อเครื่องมึงจะเสร็จแล้ว
ผมซ่อมอยู่ ซ่อมบ้านใต้เป็น
ว้าวยูฮู
ไหม
อุลาบุลูรู
ไอ้บอย ให้กูไปทำแทนบ้าบอย
มันไม่สนใจกูเลยมันเดินตายบอยมันปล่อยผ่านกูเลยอะเสร็จ
มาแล้ว มาแล้ว
กูไปซ่อมต่อนะข้างบนอ่ะ
บอยเสร็จ แล้วเสร็จแล้วข้างบนเสร็จแล้วบนเสร็จแล้วหาที่อื่นเลย
สวย ไอ้บอยกูอยู่นี่บอย
มันมาอีกแล้วมาล่อกูอีกไอ้กิน
ไอ้บอยกูรอไอ้บอยไอ้กูวิ่งขึ้นมากูวิ่งขึ้นมามึงกูตามอยู่กูตามมึงอยู่กูตามมาเลย
เอาดีแล้วมึงโดนลงมาทำไม
เฮ้ย
ว้า
ไอ้
ว
เราไป
ว้า
บอยมาไอ้เหี้ยบอยโดดตามกูลงไปอีก
ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรบอยกูรออยู่ ไอ้บอยกูรออยู่บอยกูรอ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 นี่มันต้องมาแขวนตรงหน้ากูมันต้องแขวนตรงหน้ากูกูรออยู่
มันจับกูลงใต้ดินมันจับกูลงใต้ดิน
เอาใต้ดินเหรอโอเคกูลงรอกูลงรอ
มึงต้องรอมึงต้องรอมึงต้องรอ
เหี้ยด่านที่นี่แม่งวุ่นวายสัตว์
โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด รอมันกำลังเดินขึ้นไปมันกำลังเดินขึ้นไป
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่ เออเห็นแล้ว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 
มันยังไม่ปองแปงนะเดี๋ยวฉีกยาวเลย
มันหันมามองกูไอ้บอย
รอบนี้ถ้ามึงช่วยกู ฮะ
มันหันมามองกูมันหันมามองกูมาดึง
ผมซ่อมไปอีกหนึ่งผมซ่อมไปอีกหนึ่ง
ซ่อมไปเลยซ่อมไปเลยซ่อมไปเลยยาวๆ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เอ้ยผมขอ
เอาให้
เอาไปเลย
ไปช่วยผม
รอดไอ้กินเอาให้รอด
เอาไปเลย
ไอ้กินโดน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 
จูอยู่จูอยู่กูจูอยู่
ผมขอไปช่วยชีวิตผมขอไปช่วยชีวิตพี่
โอเคแทนซ่อมไปแทนซ่อมไป
ช่วยก่อน ไปก่อนดึง
หายดึงไว้
กูจูอยู่กูจูอยู่กู
ไว้กูกำลังได้เครื่องนึงกู
ดึงไว้
จูอยู่กูจูอยู่กูจูอยู่กูจูอยู่
กำลังได้เครื่องนึงดึงไว้ยาวๆ
ดึงไว้
ดึงไว้
กูจูอยู่กูจูอยู่
เออดีดีเกมทำดีเพื่อน
ดึงไว
กูจูอยู่กูจูอยู่กูจูอยู่
ทำดีหยุดหลบไปหลบไป
้
พี่เคยเล่นเดดบอยมาก่อน
กูจูอยู่
เอาให้รอดเอาให้รอดเอาให้รอดกูจะได้
กูจูอยู่
ไว้
เครื่องแล้ว
กูจูอยู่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 
sleeper sleeper
อยู่เลยพี่หิวเลยหิวเลย
เอายาวเพื่อนเอายาวเอายาว
ไปเลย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 
เอาไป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 
ยื้อไว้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 
กูจูอยู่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 
รอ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 เอออุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ยี่กดไม่ทันเลยสัตว์เอ้
สวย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 
พี่บอย
มึงกรีด
ย
หิวไว้พี่
ดังอะเครื่องระเบิดเลยเหี้ย
มามามา
เหี้ยเอ้ย
ผมตามพี่อยู่หลังพี่หลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นี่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 
ยืนก่อนยืนก่อนเลย
แทนฮิวก่อนแทนฮิวก่อนแทนสวย
อุ้ยบอยทำอะไรอะ
โอ้ย
spacebar ด้วยไอ้สัตว์แผลกูเวอร์มากไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
เฮ้ยมันพาไปใต้ดินอีกแล้วเหรอเฮ้ยรถขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลย
กูหลุดไอ้กูหลุดสัตว์คุยอะไรไอ้เหี้ย
ฉีกออกจากบ้านมาไอ้กินฉีกออกจากบ้านมามันชอบพาไปใต้ดินไอ้กิน
กูเชียวมันจะมากูเชียวจะมามาตามกูมันตามกูมันตามกูมันตามกู
เออหนียาวๆหนียาวๆหนียาวๆวิ่งตรงๆวิ่งตรงๆ
มันตามกูมันตามกูมันตามกูมัน
เฮ้ยแทนไอ้เหี้ย
ตาม
เอ้าเฮียนึกว่าเนียน
เอาเหี้ยเอาไอ้เหี้ย
นึกว่าเนียน
ไอ้สัตว์
ชิวชิวชิว
พี่ต้องออกไปตรงนั้นมันจะพาไปใต้ดินใต้ดิน
เอออย่าไปบ้านเดิมอ่ะไอ้กินไปบ้านอื่น
มันตรงตรงมันตรงตรงกูจะตายกูจะตายกูจะ
หิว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 
ด้วย
ตายกูจะตายยังรอด
รอดรอดรอดมึง
แล้วจูคนดิจูคน
กูยังรอด
รอดได้เพื่อนมึงรอดได้มันยังไม่โดน
บัตร
ตึงจี
แขวนมันยังไม่โดนแขวนมึง
กูยังรอด
ตึงจี
เอาอยู่
กูยังรอด
ตึงจีตึงจี
เอาอยู่
กูยังรอดกูยังรอด
กะลีจ๋าตึงจีกะลีจ๋า
กูยังรอดกูยังรอด
แล้วเครื่องอยู่ไหนเอ้ยเครื่องอยู่ในบ้านพี่เครื่องอยู่ในบ้านเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ไปกินแป๊บนึง
กูยังรอด กูยังรอดกูวิ่ง กูวิ่งกูเวียออกซ้ายกูเวียออกซ้ายกูวิ่งออกกูวิ่งออกโอ้
โอ้ยมึงเอาจริงไอ้กิมมึงเอาจริงมึงโหดจัดมึงโหดจัด
ย โอ้
โอเคถือว่าไกล
เหี้ยเอ้
มึงตึงจีมึงตึง
อยู่เพื่อนถือว่า
ยมันฟัน
จี
ไกลอยู่
กูอีกแล้วเหี้ย
เกมมึงตึงจี
ไอ้กล้าเราช่วยกินอยู่ฮะ
รอพี่รออยู่
จะหาเครื่องหนึ่งไม่เจอ
อุ้ยไหนวะไหนวะ
พี่กินมีโมโนทำพี่กินผมแทงให้ตาหนึ่งแล้วพี่แทงให้ผมหน่อยตาหนึ่งพี่แทงให้ผมโอเคไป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 เลยพี่ไม่ต้องแทงแล้วพี่ไปเลยไปเลย
โอเค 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 โอเค
เชี่ยแล้วมันตามผม
กล้าพี่อยู่นี่อันนี้กล้าพี่หมาพี่รอช่วย
กำลังรีบกำลังรีบกูกำลังรีบให้
กล้ามาพี่กล้ามาพี่มีไม้มีไม้ไม้ไม้
ผมรอดผมรอด
มีไม้ตรงพี่มีไม้ตรงพี่
เฮ้ยมึงสองคนถ้าเกิดว่าใครรอดแล้วอ่ะมึงไปรอประตูนะ
มาล่าพี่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 เออมาหาพี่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 
มันปล่อยผมมันปล่อยผมมันปล่อยผม มันปล่อยผมผมมันสลวย
มันปล่อย
คนละปล่อยคนละปล่อย
มันโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมันฟันโดนกูอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยชิบหายเดี๋ยวไก่
ชิบหายแล้ว
และไอ้เหี้ยกีมาล้มอยู่หน้าบ้านเลยสัสไอ้บอลดู
หายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันอุ้มกูรอบที่สองมันอุ้มกูรอบที่สอง
กินเดี๋ยวออกได้เดี๋ยวออกได้เดี๋ยวช่วยได้
เฮ้ยมันจับไปไกลเลยมันจับไปไกลเลย
โอเคมาขวานกูตรงกลางมาขวานกูตรงกลาง
ใกล้ใกล้ บอยใกล้
มันมีวอลไปหายก้ามีวอลไปหายก้า
เฮ้ยเฮีย
ไอแทนมาให้เสร็จนะแทนมาให้เสร็จนะกูช่วยกินก่อน
รอประตูเลยนะรอประตูเลย เออก่อนให้เสร็จก่อนให้เสร็จ
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
รอก่อนรอก่อนไอ้บอยกำลังไปช่วยบอยกำลังไปช่วยอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
ไปกิน
โอเค
เออ
โอเคกูรอด
บอยประตูใกล้เราเห็นไหมเห็นประตูใกล้เราป่ะ
มึงไม่ไปหาแทนก่อนมึงไม่หาแทนก่อนไอ้เหี้ยมันมามันมามันมา
ไอ้มึงจะหยุดมึงจะวิ่งต่อทำไม
อ๋อนี่
ตามผมอยู่มันตามผมอยู
กูรอมันเห็นกู
ไอ้บอยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
่
เออกู
เลยเปิดประตูเลย
เอากูเปิดประตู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 
หิวอยู่กูหิวอยู่กูหิวอยู่
มันตามผมอยู่
กูหิวอยู่
เอาเดี๋ยวเอาเรื่องใกล้เสร็จแล้วเสร็จแล้วไอ้บอยดึงประตูอยู่
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
มึงวิ่งมาได้ไหมมึงวิ่งมาได้ไหม
วิ่งไปไหนพี่
วิ่งจุ๊บมาฝั่งถนนเนี่ยกลางถนนเมื่อกี้เนี่ย
มาถนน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 มา
ได้เลย
เฮ้ยไปทำไมไปช่วยไปช่วยไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วช่วยไปช่วย
ถนน ไปช่วยไปช่วย
ไอ้เหี้ย
ไปช่วย
ไปช่วย
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูรอช่วยกูรอช่วยเอาโลบ้าเหรอ
99% นะประตู 99% นะ
มันแขวน
แขวน
เอากูเห็นแล้วกล้าแล้ว
มันแขวนกู
เฮ้ย
เห็นแล้วกล้า
รอช่วยอยู่กู
มันตี
แล้วเห็นแล้วกล้าแล้ว
รอช่วยอยู่
ตามผมมันตีตามผม
<laughs> ฉุนจัดเหรอ
เออตีตามผมมันหลบมุมอยู่มันหลบมุม
โอ้ไอ้เหี้ย
ผัดกันแทงช่วย
อยู่
เออกูเห็น
ช่วยช่วยน้องแล้วผัดกันแทง
ผัดกันแทงพี่ผัดกันแทง
มาดิมึงวิ่งมายัง
ไอ้แทนเข้าปั๊มกูเข้าปั๊มกูแทนกู
มาดิ
ไป
ไหม
มาดิมาดิมาดิ
ไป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 
ตามอยู่นะ
สอง
มันปบปง
เออ
หนึ่ง
มันปบปงมันปบปง
มันหายตัวอยู่แต่ว่าไม่สนเราไม่สนเราไม่สนเราไม่สน
กูเอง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 
เราเอาเลยเราเอาเลย
ไปนะพี่ไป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 
ไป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 ประตูนี้ไปประตูนี้ไปประตูนี้
วิ่ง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 เฮ้ยหิวแล้วปะหิวแล้วปะ
ไม่ได้ฮิวไม่ฮิวไม่ฮิว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวิ่งออกเลยวิ่งออกเลย
ไม่เป็นไรพี่
วิ่งออกเลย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 
ได้อยู่ได้อยู่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันตามมาแล้ว
ไป ไปไปไป
เดี๋ยวกูชนให้เดี๋ยวกูชนให้หนึ่งทีเดี๋ยวชนให้หนึ่งที
ไอ้แทน โดนแล้วกู
กล้าไปแตะประตูไปแตะประตูคนหนึ่งแตะประตูทีหนึ่งแตะประตูทีหนึ่งแตะประตูทีหนึ่ง
โต้ ชนคนหนึ่งมา
แต่
กูรับให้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 
ชนคนหนึ่ง
ไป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 
ผมแทงให้ผมแทงให้
ไอ้กล้าไม่ใช่ไม่ใช่มึงแทงไม่ได้กล้า
มาดิมา
เอ้
ดิมาดิมาดิ
ย
เออกูฮิวโชว์ดิ
ไม่ตึงซ้ำกึ่งไปหรอกไอ้สัตว์
เออหรือไม่กูฮิวโชว์ไงมองหน้าดิไอ้ตาฟ้าสวยสวยสวยเพื่อนสวยส่งตรงส่ง
เออ
โอเค
ตรงเออเดินไปมาดีเลยเดินไปมาดีเลยเอ้ย
โอเค
เอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ย
ไปไปไปกินไป
เอ๊ะโอ
สัตว์
ไม่ตึงซ้ำกึ่งเลยหรอกพวกมึงอะ
เออ
ไม่ไหวไม่ไหว
รอสี่ซ้ำหมด
อยากลงทัวร์ไปเฮีย
โอ้ยมีอยู่นะอย่าพูดเล่นไปนะ
เอามีด้วยเหรอ
เออทัวร์ไทย
เอาดีกว่าพักเถอะเฮียพักเถอะเหนื่อยแล้วกูหิวข้าวด้วย
เค
เออ
ใช้เสียงเยอะเกิน
ได้พี่
ไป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 ยักย้ายย้ายวันนี้สนุกสนาน
โอเค ไป แยกย้ายแยกย้าย